สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมา ตอบคำถาม นะครับตอบคำถามแล้วก็พูดคุยกับเพื่อนๆนะครับตามที่ เพื่อนๆได้สอบถามมาก็คือ เรื่องนี่นะครับคือที่เห็นอยู่นะครับ ก็คือเรื่องอ้อยที่ว่ามันแตกแขนงข้างนะครับนี่เขาเรียกว่าแตกแขนง หรือว่า บางคนก็เรียกว่าแตกหน่อข้างนะครับ ก็แล้วแต่จะเรียกนะครับแล้วแต่จะเรียก นะครับ อันนี้นะครับก็คือ เป็นอ้อยสีสำโรงนะครับนี่อ้อยสีสำโรงแตกหน่อข้างนะครับ แต่นี้ก็ไม่ได้แตกอยู่ๆแล้วก็เขาก็ขึ้นหน่อข้างไม่ใช่นะครับก็คือ นี่นะครับก็โดนหนอนเจาะนะครับนี่โดนหนอนเจาะ หนอนเจาะตรงนี้นะครับไม่รู้ดูชัดหรือเปล่ารูเบลเลอร์เลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ย พอโดนหนอนเจาะตรงนี้นะครับก็คือทำให้เขาก็ หยุดการเจริญเติบโตนะครับ แล้วก็ เขาก็จะแตกแขนงด้านข้างเขาคือ ออกหน่อข้างนะครับนี่ออกหน่อข้าง นะครับ นี่นะคงจะดูกันเห็นนะครับนี่รูเบลเลอร์เลยนะครับโดนหนอนหนอนกอเจาะนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับนี่ ลำเนี่ยเขาจะใหญ่แรกๆขึ้นมาใหญ่ปกติเลยเนี่ยครับลำใหญ่ปกติ แต่พอโดนหนอนเจาะตรงนี้นะครับก็ทำให้เขา ชะงักไปพักหนึ่งนะครับ และจากนั้นก็รอดนะครับรอด รอดตายเขาก็ ขึ้นยอดมาต่อนะครับยอดของเขาก็ขึ้นมาต่อแต่ว่า เล็กแล้วนะครับเล็กคือเห็นไหมฮะลำมันจะเล็ก ลำจะเล็กเพราะว่า อ่าไหนเขา คือมันส่งน้ำเลี้ยงไปไม่ไม่ไม่สมบูรณ์แล้วนะครับเพราะว่าหนอนเจาะมันกินไปเป็นครึ่งแล้วนะครับอันเนี้ย นี่เป็นรูเจาะเป็นครึ่งแล้ว ก็ไปเลี้ยงข้างบนก็ไม่ค่อยพอเท่าไหร่ก็ทำให้ระหว่างส่วนบนกับส่วนล่างนะครับแตกต่างกันเยอะเลยนะครับ คือไหนก็จะอ่า ส่งน้ำเลี้ยงไปเลี้ยงยอด ไหนต้องมาเลี้ยงแขนงข้างนะครับหรือว่าหน่อข้างอีกนะครับ นี่ก็ทำให้เขา อ่าไม่โตเท่าที่ควรนะครับไม่โตเท่าที่ควร นะครับส่วนยอดแต่เขาก็ยังไปรอดของเขานะครับไปรอดของเขาหลังจากที่ว่า หนอนมันออกไปจากต้นแล้วนะครับก็คือฟักเป็นตัว แล้วมันก็ออกไปแล้ว นะครับก็ปล่อยให้อ้อยตอนอ้อยเขาก็ขึ้นไปปกตินะครับ และทีนี้นะครับก็คือ ตามที่เพื่อนๆถามมานะครับ ก็คือเวลาแตกหน่อข้างแบบนี้นะครับทำยังไงนะครับก็ ส่วนมากแล้วก็หลายๆคนก็จะดูกันไปจากหลายๆคลิปแล้วนะครับที่ พูดถึงเรื่องแขนงข้างนี้นะครับหรือว่าหน่อแตกข้างนี้นะครับ ก็คือส่วนมากแล้วเนี่ยถ้า ไม่โดน หนอนกอเจาะนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยแตกแขนงนะครับ จะมีบ้างก็คือถ้าสมมติว่าเขาได้รับการกระทบกระเทือนมากเกินไปบางครั้งนะครับเขาก็ออกหน่อข้างเหมือนกันนะครับ และทีนี้ เมื่อเวลาออกหน่อข้างแบบนี้แล้วนะครับเราจะทำยังไง อันนี้ก็อยู่ที่ความจำเป็นของเพื่อนๆนะครับ อยู่ที่ความจำเป็นของเราเองนะครับ ถ้าเรามีเยอะแล้วนะครับมีพันธุ์เยอะแล้ว นะครับ เราก็สามารถหักทิ้งได้เลยนะครับไม่ได้หักทิ้งเลย นะครับ หักทิ้งได้เลยก็ปล่อยให้ส่วนยอดของเขาเนี่ยขึ้นไปต่อนะครับเขาก็ขึ้นยาวไปปกตินะครับถ้าเรา หักแขนงนี้ออกนะครับ แต่ถ้าท่านมีพันธุ์น้อยนะครับ มีพันธุ์น้อยก็คือ นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอามาปลูกต่อได้เลยนะครับ มาปลูกต่อได้เลย แต่ทีนี้ ก็คือสิ่งสำคัญนะครับที่เพื่อนๆถามมาก็คือบางคน ตัดแล้วเอาพาไปปลูก แล้วก็ตายคือไม่เกิดนะครับ คือไปปลูกแล้วไม่เกิดนะครับ ทีนี้มันมีเคล็ดอยู่นิดเดียวนะครับเพื่อนๆครับเคล็ดนิดเดียวไม่มีอะไรมากมันก็ง่ายนิดเดียวนะครับถ้าท่านจะเอาแขนงนี้ไปปลูกนะครับ ให้เพื่อนๆ เอาไปปลูกนะครับท่านต้องรอหน่อยสมมติว่าเราเห็นอ้อยมันแตกแขนงแล้วนะครับ เราก็ปล่อยมันเลยถ้าสมมติว่าเราจะเอาไปทำพันธุ์ เราก็ปล่อยให้เขาขึ้นไปปกติแล้วก็ให้เขามีใบแบบนี้เลยนะครับ ให้เขามีใบแก่เลย แต่ละต้นเนี่ย แต่ละแขนงที่ออกมาก็ให้เขามีใบสักห้าหกใบนะครับ ห้าหกใบแบบนี้นะครับ ให้เขาขึ้นอยู่แบบนี้นะครับ ท่านจะไปสมมติว่าพอเพิ่งขึ้น มันเพิ่งขึ้นมา ตอนที่ไม่มีใบแบบนี้นะครับโดยที่ว่าขึ้นขึ้นแค่แขนงขึ้นไปสักประมาณนี้ครับ ใบยังไม่ทันได้บานออกไม่ทันได้มีใบออก นะครับแล้วท่านมาตัดเนี่ย พาไปเพาะเลยนะครับพาไปปลูกเลยเนี่ยมันตายนะครับมันมันไม่รอดนะครับ ท่านต้องรอให้ใบเขาขึ้นก่อนนะครับสี่ห้าใบก่อนนะครับปล่อยให้เขาแก่ก่อน นะครับ ปล่อยให้เขาแก่ก่อน พอใบเขาแก่นะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยก็คือ มันจะมีราก เนี่ยครับจะมีรากงอกแบบนี้ อ่าทุกๆทุกอ่าทุกหน่อเลยทุกหน่อเลยจะมีรากงอก นี่ก็คือก็พร้อมที่จะเจริญพันธุ์แล้วนะครับพร้อมที่จะขยายพันธุ์แล้วเนี่ยครับพอมีรากงอกแบบนี้ใบก็แก่หน่อยใบ ก็มีใบครบแล้วใบสมบูรณ์แล้วเนี่ยท่านสามารถตัดได้เลย นะครับสามารถตัดได้เลย เนี่ยครับตัดพาไป ปลูกได้เลยนะครับ วิธีการปลูกแขนงก็คือไม่ยากนะครับ ท่านตัดแล้วเนี่ย ตัดแล้วเนี่ย ท่านก็เอาพาไปแช่น้ำนะครับ แช่น้ำหนึ่งวันสองวันสามวันก็แล้วแต่ แล้วก็พาไปลงถุงดำ หรือ จะลงปลูกในหลุมเลยก็ได้นะครับ แช่ไว้หนึ่งวันสองวันสามวันก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าคือเขามีรากอยู่แล้วนะครับรากของงอกแล้วเนี่ย นะครับแต่สำคัญว่าถ้าเราพาไปลงถุงดำหรือ พาไปลงหลุมปลูก เลยเนี่ย คือมันได้หมดทั้งสองอย่างนะครับทั้งชำทั้งปลูกแต่สิ่งสำคัญคือ น้ำ นะครับสำคัญมากๆเลยก็คือในหลุมหรือว่าในถุงชำของเราต้องให้ เปียกให้ชื้นอยู่ตลอดเลยนะครับในในอาทิตย์แรกนะครับในหนึ่งอาทิตย์แรกที่ที่เราปลูกเนี่ยนะครับ อย่าให้แห้งนะครับอย่าให้แห้งคืออย่าให้น้ำแห้ง ถ้าน้ำแห้งมันก็มีสิทธิ์ที่จะเหี่ยวได้นะครับ แต่ถ้าเราลดน้ำทุกวันวันละครั้งวันละครั้งเช้าก็ได้เย็นก็ได้นะครับวันละครั้ง รับประกันได้ว่ารอดทุกต้นนะครับรอดทุกต้น คืออย่าให้ น้ำแห้งแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าเขาเป็นแขนง นะครับเป็นแขนงที่ขึ้นมา อ่ามันไม่ใช่หน่อที่ขึ้นมาปกติไม่ใช่หน่อที่ว่าเรา เราปลูกเขาตั้งแต่เล็กๆไอ้โน้นก็คือรากเขาจะลงดินตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เพิ่งขึ้นแต่นี้เขาจะพอเราลงหลุมหรือว่า เราลงถุงชำเนี่ยรากเขาก็จะสร้างขึ้นมาใหม่ เริ่มงอกขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ก็คือจะขาดน้ำไม่ได้นะครับ อันนี้ทีนี้วันนี้นะครับผมก็ เนี่ยครับก็คือจะตัดแล้วก็ อ่า เพาะกันอีกนะครับพาไปเพาะกันอีก นะครับก็ จะให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็คือการตัดก็คือไม่ยากนะครับก็คือแล้วแต่ใครว่าจะตัดกันแบบไหนนะครับ เราก็หามีดคมๆหน่อยนะครับก็คือเอามาตัด นี่นะครับ ก็คือตัดให้ขาดไปเลย นะครับ ก็จะทำให้เพื่อนได้ดูกันนะครับเพื่อนๆได้ดูกันก็คือคนที่ว่ายังไม่เคยทำนะครับ คนที่ชำนาญกันแล้วก็โอเค นะครับ ก็คงจะรู้วิธีนี้กันนะครับ เนี่ยนะครับก็คือก็ออกมาแบบนี้นะครับ ตัดแล้วก็จะออกมาแบบนี้ นะครับก็หามีดคมๆหน่อยนะครับ ให้ผมก็หาได้แค่นี้นะครับก็เอาอีโต้ในครัวมา แต่ดีนะครับว่าคืออ้อยศรีสำโรงเนี่ยเนื้อเขานิ่ม นะครับมันตัดง่ายนะครับ นี่นะครับตัดออกมาแบบนี้ มีดคมหน่อยก็ตัดง่ายหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ตัดออกหมดนะครับเดี๋ยวก็จะได้ไปชำจะได้ ผมก็แช่น้ำ แต่ของผมนะครับก็คือผมไม่ได้แช่หลายวันนะครับ ที่ทำทำอยู่เนี่ย ผมก็แช่แค่ วันหนึ่ง วันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะครับ อ่าเสร็จไป นะครับ เนี่ยนะครับเราตัดออกมาแล้วก็จะอยู่สภาพแบบนี้นะครับ พออยู่สภาพแบบนี้แล้วนะครับสิ่งสำคัญเลย สิ่งสำคัญเลยก็คือนะครับเราอย่าไว้ทั้งนี้นะครับเราอย่าไว้ทั้งหมดเนี่ย นะครับเราก็ ใช้กรรไกร นะครับคลิปออกซะเลยนะครับ คลิปยอดคลิปปลายใบออกซะเลย นะครับไม่ต้องเอาไว้นะครับ เดี๋ยวให้เขา งอกใหม่นะครับให้เขาสร้างใบขึ้นมาใหม่ นะครับเราก็ตัดแบบนี้ ตัดออกทุกต้นนะครับ ตัดออกทุกต้น นี่นะครับพร้อมที่จะเจริญพันธุ์ทั้งนั้นเลยนะครับ อ่าเนี่ยครับ เราตัดออกมาแล้วก็นะครับ ก็จะอยู่เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ จากนั้นนะครับพอเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็เอาพาไปแช่น้ำไว้เลยนะครับ พาไปแช่น้ำไว้เลย ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือจะแช่วันสองวันสามวันก็แล้วแต่นะครับ อันนี้แล้วแต่นะครับ เพราะว่า ไปลงดินแล้วหรือว่าลงเพาะยังไงก็ เขาจะไม่ตายนะครับจะไม่ตายตายบ้างก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าก็เป็นส่วนน้อย นะครับ แช่หนึ่งสองสามก็แล้วแต่ความชอบความถนัดของท่านนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับพาไปแช่ นะครับ พอแช่น้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมตัดไอ้นี้ก่อน นะครับเดี๋ยวก็พาไป ไอ้นี้ก็พาไป ชำนะครับ นี่เดี๋ยวพาไปเพาะ ชำไว้นะครับไอ้นี้ยอดที่เหลือ นะครับอ้อยสีสำโรงนะครับไอ้นี้ นี่เป็นอ้อยอีกชนิดหนึ่งนะครับที่น่าปลูกก็คือน้ำเยอะสีสวย นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับที่ผมจะให้ดูที่การที่ว่าผมทำแบบนี้นะครับ นี่นะครับก็คือผลลัพธ์ นะครับ ไอ้นี้ผมเพาะไว้เนี่ย ครบหนึ่งอาทิตย์พอดีนะครับครบหนึ่งอาทิตย์พอดีอันนี้เป็นอ้อยสีสำรอง นะครับ นี่นะครับก็คือเราก็ตัดยอด เห็นไหมครับที่ว่า อันเนี้ยที่เราตัดไป นะครับที่เราตัดยอดไป แล้วนี่ยอด ก็ก็ขึ้นมาใหม่นะครับยอดขึ้นมาใหม่ ไม่ต้องกลัวเลยว่ายอดก็จะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าที่เราคลิปใบออกนะครับก็คืออย่าให้เขาระบายน้ำ เกินไปนะครับ